โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับอยู่ Minecraft มินิเกม บนเตียงนะครับผมกับแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือเช่นเดิมไปแชมป์หาห้อง แชมป์
ฮะไปไหน
อยากได้ป้ายที่มัน16คนอะเต็ม16คนอะที่ทีมละ4อะ
นี่ไงอันนี้ไง
ไหนไม่มันไม่มีคนเล่นเว้ย
คิวเหรอ คิวเหรอ
อันนี้ไหมอันนี้ไหมมานี่อันนี้ไหม
ว้าว
นี่ เฮ้ยนี่อันนี้เอาเจอเย็น
กูเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเขาตาม โอเคมาละ ยูสีอู้มันมี2สีไม่ถูกอ่ะ
สีแดงสีแดงเอาปะ
ไม่ หนุกไม่ชอบเว้ย
ถ้าเพชรยูบีออกแล้วกัน
ออกมา อยู่ channel ไหนวะถ้าออกมาแล้วมันจะย้าย channel นั่นไงกูว่าแล้วไป10เหมือนเดิมไป10เหมือนเดิม
ไม่มึงต้องมาหากู
อยู่อะไร
กูอยู่10อะ
เอ้า เมื่อกี้กูก็ เอ้าทำไมมึงอยู่10ได้วะ ไหนอะ ฮัลโหลโอเคมาเอ้าไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูอีก
เนี่ย
ไปหนึ่งเอ้าเต็มอีกเอาชิบหายเจริญแล้วฮะ
เนี่ยไปเนี่ย เดี๋ยวไปล่างในเว็บไปล่างในเว็บเนี่ยไอสัตว์
มันเอาเข้าเลย เข้าทันไหม
ร้านไอ้เหี้ยสีอะไร
โอ้ยเหี้ย
สีอะไรเว็บ
สีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีแดงอ่ะ
ชมพูไหม ชมพูไหม
เออชมพู
ไอ้เหี้ยโคตรแต๋วเลยแต่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออสีนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวโอเคได้เต็มเฮ้ย โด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 โอเค
นี่การเอาเลิกเอาชัย
อะไรวะ
เติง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 ว้าวว้าว
การแล้วเลิกเอาชัยคือการโดดตายเนี่ยนะ โคตรปัญญาอ่อนเลย ลงไปตายแล้วไอ้ช้ำ ไอ้ควาย
ที่ขึ้นมา เท่มึงดูเดสัตว์ตายคนแรกมึงดูโคตรเท่สัตว์
ภูมิใจด้วยนะตายคนแรกของแมป
ไอ้เหี้ยสัตว์เราก็ต้อง
เขามีแต่ตายคนแรกของแมปอนาถไอ้เหี้ยนี่เท่เลย มึงคิดว่ามึงเป็นเก่าจริงเหรอ
กูวัดเส้าหลินไอ้สัตว์
นอวัดเซาหลินด้วย มีวัดเซาหลุงเซาหลินด้วย จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวมึงใจเย็นจ้ะ ไอ้เหี้ยนี่มึงหนักแล้วนะ เฮ้ยแชมป์
ไหนวะ
นี่ เราต้องกันเตียงมึงกันบ้านนะเดี๋ยวกูไปลุย
เฮ้ยกูลุยเองมึงไอ้นี่ไป
กูกันบ้านเหรอ
จะต้อง เออ
อ๋อได้ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยง่ายดิ
ไอ้เหี้ยมึงพูดทำไมวะ
เออนั่นดิ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงพูดกันว่าทำไม
กูพูดทำไมวะ
มึงจะพูดทำไมกันเออ
แล้วกูพูดทำไม
แล้วมึงพูดทำไม
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะกูพูดทำไม
แล้วมึงจะพูดทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดทำไม
ก็ใช่ไงแล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงพูดทำไม
นั่นเด็กกูพูดทำไมวะ
แล้วมึงพูดทำไมวะ
ไอคนนี้แม่งมายืนโด้ไอ้นี่ไม่แบ่งเพื่อนเลยอะคนเนี้ย เห็นแก่ตัวศาสตร์
ไอสัตว์ไอเหี้ยไอเด็กเลว
ด่าเป็นชุดไอเสื้อไอที่นอน
ที่นอนไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิด่าเป็นชุดอะ ที่นอนเป็นชุดปะล่ะ
ที่นอนกับ
เออที่นอน ไม่ใช่ชุดนี่หว่า แสดงว่าที่นอนไม่เกี่ยว
ไอ้เมาไอ้เนี่ย
นั่นไงกูมั่วอีกอะ
ไอ้ อะไรไงไอ้เมาเอ้ย
ขอโทษครับที่เมา มาแล้วลุยพร้อมลุยเฮ้ยทำไมเฮ้ย โอ้ตกใจตกใจ
เสียงมันดังสัตว์อ่ะ
เออเสียงมันดังมากแล้วตกใจสะดุ้งเลยเมื่อกี้ โอ้โหเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ
น่าก็ไม่แค่นี่
น่ากลัวไหมนะฮะแซด โอเค ได้แล้วเว้ยได้ธนูแล้ว
เว็บมึงตุ๊ดมากเว็บ
ฮะ
มึงลองกด F5 เลยตัวเองดิ
แป๊บนึง ขอเอาธนูก่อนไหนอะโอ้โหวุ้งวิง
โคตรแจ๋วไอ้เหี้ย
<laughs> ฟุ้งฟิงมากโอ้หวัดดีหวัดดีฟุ้งฟิงแล้วกันดูตัวกูเลยโคตรเฟี้ยว
ไอ้เหี้ย
ใครจะเฟี้ยวปานนี้เนี่ยมันไม่มีแล้ว
เว็บเพื่อนเราควายตกตายเพื่อน
อ้าว แสดงว่าเพื่อนเราควายใช่ไหม
ไอ้ควาย
เออไอ้ควายอยู่ๆตกตายนี่นะไอ้ควายเดี๋ยวกูจะสอยฝั่งตรงข้ามว่ะแชมป์ แชมป์แชมป์สอยได้หรือเปล่าแชมป์เฮ้ย
ธนู ได้อยู่ขอยิงธนูหน่อยขอยิงธนูหน่อย
เฮ้ยไม่เว้ยมาดูของกู เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ นี่โดนไปดิอึ้งอึ้งงงงง
อ๋อธนูดิ ยืมดิเว็บจะยิงฝั่งนู้นเลยตรงไกลๆหน่อยเห็นไหม
งงมาเลยดิมึง อะไร
ไกลๆหน่อยเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
หน่อยยิงตรงนู้นคนลิบๆหน่อย
โอ้โหมึงจะยิงถึงแล้ว
ถึง
ธนูมันไปไม่ถึง อย่าเถียงดิ
องศาเพื่อน
อย่าเถียงดิเฮ้ยอย่าเถียงดิเฮ้ย
องศาเพื่อน มึงคายไว้เนีย
เออกูเป็นพ่อมึงไงจำพ่อไม่ได้หรือลูก จำพ่อไม่ได้หรือลูกเฮ้ยแชมป์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ได้แชมป์จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมแชมป์
<laughs> กูตายทีมึงจบเลยนะเว็บ
ไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามึงมากกูไม่ได้เอา pickaxe มาเฉย
เออน่ะ
เดี๋ยวมีแต่เหล็กเนี่ย หมดยัง
หมดแล้วต่อดิ
แชมป์ดีๆแชมป์ ขี้เกียจ <laughs> ไอ้ควายไอ้ควาย
เฮ้ยแต่ว่าอุ้ยคุ้มไอสัตว์กลับมารอบนี้คุ้มไอ้เหี้ยโอ้โหขอ
เฮ้ย
เว็บทำไมมันคุ้มแบบเนี้ยเพื่อนโอ้ยไม่ควร
อะไรไม่มึงอย่ามาแก้ตัวไอ้เหี้ยควายคือควายแชมป์
ใช่ควายจริงแต่คุ้มสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยคนควายเลยวิ่งมาโดนมึงตาย
ไม่ของได้เยอะมากอ่ะเออของได้เยอะจริง
อะไร
เกาะได้เกาะโพซิชั่น2มา
อะไร
เออเดี๋ยวเกาะ ไม่ไอ้นั้นตายโง่ไอ้เหี้ยแต่กลับมาได้ของดีเหี้ยคุ้มไอ้สัตว์
เอออะไร
เออ
ใช่หรอเพื่อนใช่หรอใช่หรอ
กูมันระดับ
ใช่หรอเพื่อน
เทพเออใช่
เอ้ย
กูระดับเทพ
เอ้ย เอ้ยตาย ตายตาย ไอ้เชี่ยนี่แม่งอุ้ยไอ้เชี่ยนี่ไงตกไปดิ สมน้ำหน้า อุ้ยเชี่ยกูหลุมเยอะมากอะ แบบมันมีหลุมดักควายเยอะมากเลยแบบนี้เฮ้ย
มึงกามเปล่า ว้ายไอ้ควาย
มันมีหลุมเยอะจังวะ ชิบหาย
โอ้ยกูเล่นไม่เคยตกหลุมมึงอะควายว้าย
อะไรแต่เมื่อกี้ได้ข่าวว่าใครวิ่งโดดลงหลุมเลยวะ
ไม่ตรงนั้นมันนี่ไงมันไม่ถึงไงเรากูไปยืนข้างๆพอดีไงเออ
หลา
เออ
หลา
ไอ้
เฮ้ยรอบนี้เอาดีๆแล้วโอ้โหเมื่อกี้แค่เดินตกขำๆไม่เฉยโอ้ซีเรียส
สีเดียวอ่ะ
แค่แกล้งแค่แกล้งมันเป็นการแสดง
แสดงมึงแสดงสมจริงไปไหม
เป็นการ สมจริง <laughs> สมจริงแหละโอ้โหฮอลลีวูด100 ล้านเลยนะเนี่ย
สมจริงแค่ไหนแค่ไหนเดี๋ยวสมจริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เจอ
ถุย
PVP โหด พ่อมึงตายกูเจอคน
อะไรวะ
PVP โหดโอเค
เย้เจอคน PVP โหดตายไปซะไอ้หนู
เขาตายแล้วเหี้ย
อ้าวทำไมมึงคิวมันได้
ไม่เขาไม่มีดาบ
เอ้า ไม่มีดาบแล้ว PVP เก่งตรงไหนวะ
ไม่คือแบบต่อบล็อกแบบรัวๆ
อ๋อไอพวกมาโค
ไม่คือต่อบล็อกแบบที่กูบอกที่เลยมึงดูเห็นไหม
อ๋อไอแบบกดชิป ชิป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 นะ
เออ เออ
อุ้ยกูต้องไปล้างแค้นตรงหลุมที่กูตกแป๊บ แม่งหลุมเยอะสัตว์
โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ธนู
อุ้ยหลุมหลุมอุ้ยหลุมหลุมหลุมอุ้ยหลุม <laughs> ไอ้กูเกลียดหลุมที่สุดเลย อะไรวะ
เอ้ยคนนี้ไอสัตว์เฮ้ยเว็บ
อะไร
กูขอลองไปดูอีกรอบไหมถ้าไม่ใช่คิวออร่า ถ้าไม่เทียบจริงก็น่าจะเป็นคิวออร่าไอสัตว์
อะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <laughs> ดีตัวนี้กูจำได้ ไอ้นี้กูจำได้ทำอะไรกับกูไว้ โอเคเจ็บ
เว็บมันบุกฐานเราเว็บ
อ้าวเหรอชิบหายละ
เสียเงิน
สีน้ำเงินบุก
จำชื่อก่อนตัวไหน
สีน้ำเงินบุกสีน้ำเงินบอกเจ็บนี่อีกนาน โอเคโอเคได้ เฮ้ยได้เยอะแล้วว่ะ เฮ้ยไปละไปละกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าอันตรายว่ะขี้เกียจเก็บทองไว้ในตัวเยอะๆ ต้องการกลับบ้านด่วนๆอ้าวสีน้ำเงิน ฮัลโหลสีน้ำเงินสีน้ำเงินขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะสีน้ำเงิน ขอกลับบ้านกันแหละได้ของแล้วลาก่อย แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าถ้าชาติหน้ามีจริงนะลาก่อยนะจ๊ะ เฮ้ยแชมป์
แหมสัตว์ เสียเงินมาเสียเงินมัน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหน้าที่ปกป้องบ้านคือมึง
ไม่ไหวไม่ไหวเฮีย
กูรู้มึงเก่งกูรู้มึงเก่ง
เกาะไม่มีเกาะไม่มีเอเสีย
เกาะไม่มีก็นั่นไงเกาะเราสีอะไรนั่นน่ะ เกาะเราอะเฮ้ยแป๊บนึงนะแชมป์ เดี๋ยวกูไปลอยลังให้แชมป์ เฮ้ยแชมป์เฮ้ยอย่าปล่อยมันไปเฮ้ยโอเคเรียบร้อย
เออ
โอ้โหตกใจหมดเลยเมื่อกี้ขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมา
เฮีย
ตกใจหมดเลยโอ้โห มาอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกโล่ง โล่งใจ ขอหน่อยดิเฮ้ย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอีกที่นี่มึงเห็นแก่ตัววะ เห็นแก่ตัวสัตว์ เอาอีนี่มันวิ่งตามกูมาแชมป์ไปสั่งสอนมันดิ
ฮะ
มันวิ่งตามกูมาเพื่อน
กูใส่เกราะเพื่อน
เอาอีนี่เดี๋ยวตบตบตบดีตบดีตบดีคิดจะหน้าด้านแล้วเข้ามาทุบทิ้งเหรอไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แบบนี้ไม่ได้มันผิดกติกา ผิดกติกา
แม้สัตว์เดี๋ยวข้าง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 กูไม่ไหวละกูไม่ไหวข้างๆละไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้
อะไร อะไรวะ นี่กูมีทองอยู่ไหม
กวนตีน เฮ้ย นะ ทำธนูได้ไหม
ไม่ได้วะเอ้า
เฮ้ย
มีอันเนี้ยมีสองอัน
เอามาเอามา อ๋อเสร็จโจรอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยว ลูกธนูทำไมของกูมีเยอะจังวะ
กู
เฮ้ยเอาเด นี่ยิงไปูฮะยิงไปฮะ
ก
ดีโดนด้วยโดนด้วย โคตรหล่อโคตรหล่อแชมป์อะ
อืม
เอาให้แล้วนั่นน่ะ
อ๋อได้ธนูนานแล้วเพื่อน
แป๊บนึงชุดเกราะแม่งเอาไปแลกกันเลยได้โอ้โหได้ชุดเกราะนี้ได้เลย ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวแป๊บ เหล็กเอาไปแลกอะไรได้อีกวะ แลกดาบไหม
ได้หลายอย่าง ใช่
ดาบ อันนี้ damage 8อันนี้ damage 6อันนี้ damage 5เอา damage 6ด้วย โอเค พร้อมที่จะลุยยัง
ไม่มีพิงน็อตเหรอเพื่อน
พร้อมที่จะลุยยัง
กูมากลางนานแล้วเพื่อน
เอาเหรอไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยชวนเพื่อน ไอ คนเห็นกับตัว ไม่เคยชวนเพื่อนคนอื่นเขาเลย โอ้โหคนอะไรวะ มาแล้วสวัสดีจ้าน้องแชมป์พี่กำลังไปหานะน้องนะ เดี๋ยวพี่จะไปช่วยน้องในการPVP เฮ้ยน้องทุบของพวกมันทิ้งได้ไหมน้อง เฮ้ยแชมป์มึงไปไหนอะแชมป์ มึงจะไปพังมันเหรอแชมป์ เอาละครับตอนนี้ครับผมพระเอกของเรานะครับผมแชมป์สรพุทธสุดสุดตลอดกาลอะ
อุ้ย ไอตัวผู้หญิงนี่เดี๋ยว
นั่นไงเห็นไหมกูบอกแล้วกูไม่ไปด้วย
ชื่ออะไรวะ การทีวี
เห็นแชมป์ล่วงต่อหน้าต่อตาแล้วกูขี้เกียจไปทันทีเลย
น่าจะได้อยู่
อะไรวะใครยิงมา อะไรเฮ้ยมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอฮะมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวไอ้พวกสองตัวเนี้ย กูต่อให้สองเลยโอ้โหการยิงธนูพวกนายเดี๋ยว การยิงพวกนายนี่แย่มาก
เออ
พวกนายเป็นพวกที่ยิงธนูแย่ที่สุดเลย
โอเค
หวัดดีหวัดดีโอ้ยเชิบ
อ๋อชิบหาย
เดี๋ยวแรงแรง แรงเล่นแรงว่ะ เล่นแรงว่ะโอ้โหลุมกูสามตัวชิบหาย โอเครอดอยู่รอดปลอดภัยโอเครอดรอดรอดแล้วแชมป์มาช่วยหน่อยตรงกลางแชมป์
ฮะเดี๋ยวกูกำลังเอาของอยู่
อันตราย อันตรายเยี่ยงนัก เดี๋
กูกำลังเอาของกูกำลังเอาของอยู่เลย
ยวดิลงไปลงมาทำไมเล่า เอ้าชิบหายยิงไม่โดน เอ้ยไม่ได้ว่ะเอ้ย ยิงกูตามโอ้โหยิงไม่โดน โอ้ยตามไม่ทันแล้วสีน้ำเงิน เป็นเร็วเหลือเกิน เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์ใจเย็นแชมป์เฮ้ยแชมป์แชมป์มันมีโอ้ยเชี่ย สีเหลืองไอ้ไม่ใช่สีเขียว อะไรของพวกมันนักหนาวะเนี่ย
เสีย
แม่งยึดตรงกลาง
เสีย
มันยึดตรงกลางไปแล้วแชมป์อ้าวแชมป์ตายอีกแล้ว
ยัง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 ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยกูไปช่วยแชมป์กูไปช่วยแชมป์
โอ้ยสามตัวลุมไอ้สัตว์ไม่ไหวเหี้ย
แชมป์เฮ้ยมึงไม่ไหวแต่กูอาจจะไหวก็ได้เว้ยแชมป์เพราะว่าฝีมือของเราสองคนเนี่ยมันต่างกันนะแชมป์
ใช่แน่เว็บ
เพราะว่ากูเนี่ยเป็นเซียนมหาเทพ
เมาส์กูเว็บ
มหาเทพเทพขิงขิงเทพขิงขิงฮะเทพขิงขิงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่เทพเทพขิงขิงเลยมึงเทพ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 ขิงขิงเลยเทพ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 เรียบร้อยโดนลุม10 กว่าตัวเหี้ย
ต้องการเมาส์ดีกว่านี้
ไอ้เหี้ยชิบหายโอ้โหโดนลุมเยอะมาก
โอเค
ต้องการดาบที่แรงกว่านี้แล้วก็ชุดเกราะทุกอย่างดีกว่านี้
เมาส์กูงัดเมาส์แป๊บ
ชุดเกราะที่ดีที่สุดหรอก็ดีสุดแล้วนี่หว่า เราก็ใช้ดีสุดแล้วนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว
ไปไปไป แล้วเดี๋ยวกลับมาทำสงครามต่อเนี่ยนะเพื่อน โอเคครับตอนระหว่างนี้แชมป์ไม่อยู่แล้วก็จะไปโดมันกันนะครับ เอาเชี่ยมันไม่เข้าตัวกูเลย
มาไว
แชมป์
กูมาไวไปหน่อย
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยว มันไม่เข้าตัวกูเลย
เอาละ
โอ้โหไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเขาเลยหน้าด้านหน้าด้านนะมึงเนี่ย
นี่ทำไมบอกว่า เฮ้ยกูไปเอาอะไรมาแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย
จึ๊บโอเค ขอดาบกับชุดก่อนหน่อยจ้า ดาบ Sword Art Online นี่เป็นไงพูดสะเท่เลย
อืม
ลุย
อืม
ลุยเว้ยต้องการของที่ดีที่สุดตอนนี้ต้องการเหล็ก100
อืม
อัน
ห้องนะฮะ
ผมต้องการเหล็ก100 อันครับผมทั้งหมด ทั้งปวงคือ100 อัน100 อันกันเลยทีเดียวเชียว
เยอะไปไหม
แป๊บนึงนะ
เยอะไปไหมเพื่อน
ฮะ
อืม
อะไรอะไร อยู่นี่แหละอะไรจะพูดอะไรก็ไม่พูดสักทีอะไรเล่าอะไรเล่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินหลัง2 รอบแล้วนะนายอ่ะอ้าวชิบหายกูตาย
อ๋ออร่อย
โอ้มันไม่มาช่วยกูนะ เดี๋ยวก็แพ้หรอกแชมป์สงครามยังไม่จบแชมป์
อืม
เลิกแดกแล้วมาช่วยกูก่อน
อืม
แป๊บนึง ต้องการเสื้อ หมวกกางเกง โอเคเรียบร้อย
อืมยำยำ
งั้นกู ไปตายดีกว่าเฮ้ยกูรำคาญมึงแล้ว กูจะไปให้ดู มาไอสัตว์เดี๋ยวกูถีบหน้าไงเร็ว
เฮ้ยขอก่อนเลยดิ
ก็ขอบพ่อไอสัตว์มึงก็ไปเอาดิเฮียมึงยืนเซิร์ฟเวอร์เซเว่อยู่ไง
เดี๋ยวกูโอเคบล็อกนิดหน่อยขออ่านแป๊บเดียว
มา
หาอาหารโอเคเรียบร้อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยลีลาลีลาไอสัตว์ เนี่ยสีแดงมันยึดแล้วเนี่ย โอ้โห
เราสีแดงใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่สีแดงนี่หว่าสีชมพู สีเราเองลืม ข้างล่างโอ้โหเหี้ยเหล็กโคตรเยอะเลยแชมป์ เจ็ดเหล็ก30อันในที่เดียวกัน ตรงนี้มันย่อมมีเหล็กอีกใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยแชมป์ เหล็กพวกนี้นี่มันสามารถเอาไปซื้อแบบพวกแอปโอ้โหเหี้ยเดี๋ยว เหล็กมันสามารถไปซื้อพวกแอปเปิลทองได้ไหมอะ
ฮะ
ซื้อแบบแอปเปิลทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอามันเอาไปซื้ออะไรได้บ้าง พวกของฮิวมีไหม
ก็แค่เกาะไม่มีพวกของฮิวอ่ะ
อ้าวชิบหาย
ไม่มีอยู่นะ
ไม่บางเซิร์ฟเชี่ยกูเกือบล่วงแล้ว โอ้ยตกใจนึกว่าสีเราโดนโอ้โหเชี่ยมึงต่ออะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
รู้สึกว่าน่าจะเฮ้ยมีเว็บเป็นยาฮิวอ่ะ
ยาฮิวอ่ะแป๊บนึงเอา
อืม
อาหารก่อนโอ้โหเชี่ยบล็อก เอาไปมึงเอาไปใช้หน่อย
เขาบล็อกอ่ะ
ไม่ อ่ะกินก่อน
โอ้ย thank you กูได้มีบล็อกใช้แล้ว
ยากินของกินนี่โอ้โหมันจะใช้ทองเลยเหรอ แอปเปิลทองต้องใช้ทอง
อืม
ส่วนเหล็กใช้เป็นน้ำยาฮิวน้ำยา speed น้ำยาอะไรสีม่วงๆเนี่ย
อืม ยาสเต็ง
strength คืออะไร ไม่น้ำยาสีไม่ใช่สีม่วงสีฟ้า
หาย
ฟ้าเขียวป่าวะ เออเนี่ยมันไม่รู้อะไร16 16ไอเนี่ย
กัมบูทไม่คุ้มทองเจ็ดอะยาสเต็ง
อ๋อทอง7ยา strength โอเค ไปมึงเดี๋ยวกูจะไปบุกอีกสีหนึ่งให้มันจบๆไปเลย
กูต้อง กูนึกว่ามึงอ่านอังกฤษไม่ออกเนี่ย
อันนี้ ต้องการทองอีกหนึ่งอันแล้วทอง drop หน่อย ขอร้อง drop เถอะ เดโอเคได้ละ แชมป์เราจะไปบุกพวกมันเป็นครั้งสุดท้ายเว้ย
แล้วเราจะออกเกมไม่ไง
ใช่แล้วเราก็จะออกเกมยอมแพ้ไป
ใช่โอเคได้ได้
เราจะบุกพวกมันเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าเราต้องไปด้วยครบสูตรนะ อะอะไรวะเดี๋ยวอะไรไอ้เหี้ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยมึงร้องแล้ว นั่นไงตายเลยไอ้ควาย โง่จริงเลยมึงเนี่ย
อร่อยมากน้ำ
โอ้แย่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  อันนี้ pickaxe ไปเป็นเพื่อนหน่อยเอาไปใส่
ไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์เมื่อกี้ไปต่างประเทศเหลือแต่ตัวไอ้เหี้ย
เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่เลยเอาไปใส่เลย ไป พร้อมที่จะเป็นสีน้ำเงินกันละ
ไม่ยังไม่มีดาบอ่ะเพื่อน
ดาบเหรอได้แป๊บนึง
โอเคได้แล้วไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้ว
ลุย เตอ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  เตอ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  ล่วงมาหลายลายอะไรพวกร้องเพลงเนี่ย
ใช่
โอเคมาแล้ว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  โอเคเฮ้ยสีน้ำเงินเฮ้ยแชมป์ มันตามหลังกูมาไหมเนี่ย โอ้โหไอ้เชี่ยนี่ไม่มัวจะกินจริงๆว่ะ
เบ
ไอสัตว์มึงมาดิกูจะ
มึ
โอ้ไอ้เหี้ยแชมป์
งดูเชี่ยขึ้นก่อนเพื่อน
อะไรเนี่ยมึงไปไหนแล้วเนี่ยเอาไม่มาบ้านกูสักทีกูงั้นกูบุกก่อนนะ
ไม่คือกูแหกโค้ง
แจ๊บ ทีมเงินไม่มีใครอยู่บ้านเลยแจ๊บ เตรียมของกูดีเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไปดิมึง ฮ่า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 
โอเค
สีน้ำเงินลาก่อยจ้า
อร่อยมากน้ำ
โอ้ยน่าสงสาร มึงไปไกลไป
ไม่อร่อย
ไปมึงจะไปไหนก็ไปไป
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยส้นตีนที่ไป
เฮ้ยน้ำอร่อยจริงนะเพื่อน
เอางี้ ถ้ามึงจะกินขนาดนี้เดี๋ยวกูรีบจบให้ถ้ามึงไม่อยากเล่น
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงถ้ามึงไม่อยากเล่นเดี๋ยวกูรีบจบให้
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
มาเนี่ยเดี๋ยวกูจบเลยสีอะไรบ้างวะที่ต้องไปบุก
เฮ้ย
สี
เฮ็ดเอาอ่ะ
ฟ้า ส้มเขียว อันนี้สีอะไรวะ อันนี้สีอะไรเว้ย ฮัลโหล
สียังไม่จบก็มีสีเหลืองอะไรพวกเนี้ย
อ๋อกูเจอสี
เฮ็ดแม่ธนูเฉียวหัวกูไอ้สัตว์ติ
โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหสอยอุ้ยเชี่ยกูเหี้ยอันตรายอันตรายอันตรายอุ้ยอุ้ยยิงตามหลังมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god เดี๋ยวโอ้ยตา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 ยเดี๋ยวแป๊บนึงต้องการแอปเปิลทองว่ะที่จะไป ต้องการเนี่ย
กูมาอีกทีมแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใคร warp มาวะ ใคร warp มา <laughs> มึง warp มาเหรอ
เฮ้ย
ฮะมึง warp มา
ไอ้เหี้ย
ฮะไอตัวนี้ไอตัวดีไอตัวดีมึง warp มาฮะไอตัวดี นี่ไอตัวดีลาก่อย ขอให้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า โอเคโอเคไปละ
มาเล่นละโอเค
มึงไม่ต้องมาเล่นกับกูอีกนะทีนี้ถ้ามึงจะแดกขนาดนี้นะมึงแดกให้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยบอกกูว่ามึงว่างไอสัตว์
ไอ้เหี้ยใจเย็น เฮ้ยไม่ก็แม่กวางมาให้พอดีไงไอ้เหี้ย
มึงก็บอกแม่มึงเก็บไว้ในตู้กับข้าวดิ
น้ำ
อะไรตู้เย็นไงบ้านไม่มีตู้เย็นโอ้บ้านมึงจนขนาดนั้นเลยเหรอแชมป์
เฮ้ยเฮียบ้ากูจน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออเดี๋ยวไอตัวตรงกลาง
เฮ้ยเอาไหมเรากูจะเป็นตัวล่อให้เอาไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้เอาไหม
สีเขียวเหรอมึงไปยึดตรงกลางเหรอสีเขียวฮะ มึงยึดตรงกลางได้กูยึดบ้านมึงอ่ะ เออสีเขียวมึงยึดไปเลย แล้วสีเขียวมันมาจากทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยหูหลุมชิบหายเกือบล่วง โอ้เกลียดหลุมที่สุดเลยเกมนี้
เนี่ยกูบอกเลยทางเข้าบ้านเราไม่มีใครเข้ามาได้จริง
ทำไมอ่ะ
ทำไมมี pickaxe อะ
โอ้ยเทียบแชมป์เอาว่ะ
ตรงไหนวะ
ไอ้พวกนี้แม่งเอาว่ะ เอาว่ะสีเขียวเอาว่ะ กูไปแล้วเว้ยสีเขียวกูไปแล้วเว้ย
ทุบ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 เว้ย
ไปแล้ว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 ไปหนึ่งไปหนึ่ง กูทุบแน่ไอสัตว์กวนตีน <laughs> กวนตีนเหรอสีเขียวฮะกวนตีนเหรอ ฮะอยู่ไม่ได้เหรอไม่ได้กินตีนเนี่ย ไปหนึ่งนะ เอาอาหารก่อนปึ๊บ แอปเปิลทองตามด้วยขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ ลาก่อยจ้าสีเขียว
เวฟ กูโดนเสียเงินอยู่เวฟ
อะไร
เสียเงินกูรออยู่หนึ่งตัวเวฟมาเร็วสีฟ้าไอ้เนี่ย
ไม่สีน้ำเงินมันตายไปแล้วเว้ย
สีฟ้าไอ้ฟ้างอ่ะ
โอ้โหแชมป์ มัน
โอ้ my god
แชมป์มันสร้างเป็นปราสาทเลยอะแชมป์ โอ้โห
กูไม่รู้จะหาทางทำไงเนี่ย
ดู การไกลของพวกมันดิแชมป์ ดูการโอ้ยเชี่ย
เว็บกูดูไม่ได้กูตาย
เอา เฮ้ยไม่คือกูต้องผ่า ฝ่ากองทัพพวกมันไปโอเคใช้ได้เว้ยโอ้โหเรียบร้อยจบ ฮะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันให้แชมป์ไปแดกเสร็จก่อนนะฮะก็ กดติดตามให้กูด้วยไอสัตว์กูหัวร้อนกับมึงมากแชมป์แม่งไม่เล่นด้วยไอสัตว์
โอ้ยพอกูเล่นมึงไปเนี่ย
ฟังแชมป์ฟัง คุย